สำบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกหม่องสุบ่อน ช่องสาวจ่อยคือเก่าพี่น้อง อยู่บ้านอยู่บ้านนายูงพี่น้องมาวงศพยาพ่อเนาะ วงศพยาพ่อพี่น้องอยู่บ้านนายูง เพราะว่าเนาะ วัฒนี่พี่น้อง คนก็หลายอยู่พี่น้องหลายหลายนะ ศพยาพ่อวะ คนก็หลายหลายพี่น้องอยู่บ้านนายูงเด้ออยู่บ้านนายูงวงศพยาพ่อเออ คนหลายอยู่พี่น้อง คนหลายอยู่เนาะ วงศพยาพ่อ
ลงลง โอ้ยไม่ประดังเลย
วงศพยาพ่อ
ไม่ขน้อยประดังแล้ว
เอามากับ
อาเพยิ่งเอาที่เราได้จัดไว้
สาวมวยพี่น้อง
เจ้าว่า
คนหลายเลยพี่น้อง
ไอ ที่มารวมในงาน ศพของยาคู เวชสุวรรณมหาสโยหรือว่ายาคูเพชรเนาะ
คนหลายเลยพี่น้อง
ดังที่เราได้ว่าน้ำกันแหละ ได้รักษาเนาะรักษาหรือว่า
วงศพยาพ่อ
ต้านหรือว่าสกัดกั้นการแพร่ระบาด สิบเก้าน้ำกันเนาะดังนั้นเลยใส่ผ้าปิดปากเนาะใส่ผ้าปิดปากเออแล้วก็อยู่นั่งที่จากห่างน้ำกันก็ได้เนาะเพราะว่าวัดโนนศิลาบริวงศ์เขาก็กว้างอยู่เนาะ
คนหลายเลยพี่น้อง
อันนี้ขอความร่วมมือจากบรรดาพี่น้องที่ได้มาร่วมเนาะเออเพราะว่า
คนหลายพี่น้อง
อิงตามสภาพการ
ปลาคนพี่น้อง
เออที่ปัจจุบันนี้มันก็ยังแพร่ลามหลายเนาะในขอบเขตสถิต
คนหลายเลยรอนะ
เอ่อพวกเรา และจะขอความร่วมมือและจากบรรดาพ่อแม่น้องที่ได้มาร่วม เนาะ
อ่ะสมวยภาษา คนหลายพี่น้อง
ถ้าว่าไผบ่ทันได้มีก็ติดต่อทางด้านการเพราะว่าเพราะว่าเพิ่นก็เตรียมไว้เนาะ สำหรับผ้าปิดปาก
อืมศพพี่น้อง คนหลายอยู่พี่น้อง คนหลายพี่น้อง หลายหลายเนาะ คนหลายพี่น้อง คนหลาย อากาศหนาวพี่น้องหนาวแห้งแห้งเลย หนาวอีหลีร้อน คนหลายพี่น้อง วงศพยาพอ วงศพอยู่บ้านนามุ บ้าน นายูงวงศพ ก็มีรถแห่พี่น้อง มีรถแห่พี่น้อง คนก็หลายอยู่นะพี่น้อง คนหลายไปพี่น้อง เบิ่งคนก็หลายหลาย คนหลาย บ้านนายูงเนาะ เพิ่นแดดดิพี่น้อง คนหลายหลายอีหลีอีหลอ ไปไปไป ไปไปไปรถแห่ไป
ไปหามันกินมีอีกแล้ว
ไปรถแห่เขาสิเปิดรถแห่แล้วไป
กินข้าวก็จะไม่เต้น
เออ
<laughs> พอดีผมมีแห้งเต้น
คนหลายหลายพี่น้อง เจ๊ เตตาลีพี่น้อง
สบายสบายดีพี่น้องทุกคน พอดีมางานยัง
งานศพจะพอหรือบ้านนายุง
มากระชากจ่อยเจ๊ก็เรา
แม่น คนก็หลายหลายพี่น้อง
ฝากส่งเจนาตาลีฝั่งลาวนี่เด้อพี่น้องเลย
เรื่องติดตามเด้อพี่น้อง เพิ่นก็มีซอกคือกันพี่น้อง
มีกล้องคือกัน
แม่นไป
พิมพ์เข้าไปเด้อพี่น้องสิได้เห็น
พิมพ์เข้าไปพี่น้องพิมพ์เข้าไปเด้อจ้า ลอยมากับไผลอย เคยจะลุ่มเพื่อนนะ มองหาลงป้าอยู่มั้ง ลงป้ามันสิมันจะกินกับพุทธแล้วอืม
เออไปกับไป
อืม อืม ลมเป็นหัวพี่น้องอืม
คือมีลมเฮ้ย
ลมเป็นหัวพี่น้อง มากับเจ๊กับเราพี่น้อง คนเสื้อ คนค้าเสื้อผ้ากันละลายพี่น้อง คนหลายหลายได้ ใครมันก็บ่ลมไปได้พี่น้อง ฮะ อ่าเขาภาษาอะไร บ่คนหาภาษาบ่เลย
บ่เห็น
อ๋อ เขาเพิ่นภาษา ตามไปพี่น้อง ไปไปเพื่อหาบ่ไปไป ไปไปหาผู้บ่าวอ้าว เห็นตัวจริงเลยพี่น้องเอ้ย อันดักลองได้เห็นตัวจริงเลยพี่น้องมานี่ คนดังพี่น้อง
บอกเจนนี่นะบอก
เออเนาะจนนี่พี่น้องคนดังเจอแต่พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิไปนึกว่าสิไปเห็น นึกว่าสิไปเห็นชาพ่อก็ไม่เห็น นักเล่าตัวจริงพี่น้องเอ้ย
ทุกคนที่เรียกว่าเจนนี่ก็เห็นแล้ว
แม่น
มันก็คือลาย
แดดแดดพี่น้องถ่ายใหม่แดดก็แดดลิรอนี่ ท่านนั้นก็กินข้าวพี่น้องกินข้าวเที่ยงเนาะ ตัวจริงก็รอพี่น้อง อากาศก็ดีดีพี่น้องเห็นตัวจริงเลยพี่น้อง อากาศดีดีพี่น้อง มาจุหัสมาจากโมง
เห็นเมียนะ ตอนแรกน่าจะยังไม่ว่ากัน
ฮะ
น่าจะยังมีหนักทั้งคู่อยู่ คู่คู่กับคู่โลคู่กับคู่ทับโหลด
อันรถไฟฟ้าใส่
เล่นก็เรา
แน่ เผื่อเมื่อนี้ ไม่คำโตและเผื่อตัวเมื่อ
โอ้ย
อืมแค่ตัวเมื่อก่อนก็ได้อืม
เมื่อก่อนก็ได้
อืม
แต่เราเมื่อส่ง
เออ
จบแล้วนั่งจากผากส่งนะ
เปิดแล้ว
พี่น้อง ฝากไลค์กดแชร์เจนาตาลีนะพี่น้อง
ซื้อชอบเพิ่น
อ่าเข้าไปใน
นาตาลีพี่น้อง
แล้วก็พิมพ์ชื่อว่าเจนาตาลีทางลาวพี่น้อง
แม่นพิมพ์เข้าไปแล้วเพียงเด้อ
ดีนะพี่น้องฝากตามนั่งเด้อพี่น้องให้ดังคือเจ้าจ่อยนี่เด้อพี่น้องเอ้ย
ด้านเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ทันได้ผ่านเนาะ
ยังบ่ผ่านยังน้อยเดียวเลย
อืม
ทางในน้อยเดียวนึง
อืม ทางกินข้าวพี่น้อง
มางานนะสาว จ่อย วันนี้ก็มาไกลๆผู้ขาไกลผู้หมู่พี่น้อง
บ้านนายูงนะวังสม
วันอายุผู้ขาน่ะอยู่แคมโขงพูดผู้เดียวนาง
วัง
มานำสาว จ่อยมามางานเพิ่นนี่แหละ
แม่น อืม
นางก็มาไกลไกลได้พี่น้องเพิ่นผู้เดียวนางก็มาจากดังก็เลยมานำเพิ่น
ไกล แต่ว่าเราอยู่บ้านนามุงเนาะเพิ่นอยู่บ้านบุญคูณพี่น้องกับ
วัดบนคูน
บ้านเดียวกับพอลล่าเนาะ
เดียวกับคนล่าตั้งแต่ว่าเฮา
อากาศก็หนาวหนาวพี่น้องหนาวแรงอีหลี
ที่รถรถที่มาเลยเด้
รถแห่มาเบิดรถแห่มาแล้ว
ไปไปเข้าห้องน้ำนะ
ท่านหิวข้าวพี่น้องฮะ
อะไรว่าว่า
ฮะ ฟ้ารถแห่มาแล้ว เอาเฮาเฮาป้าลุงกินข้าวแล้วชู
มาเด้อปะลูกกินข้าว
น้ารถแห่มาแล้ว รถแห่มาแล้วจ้า
เบาปื้ด
ภาษาไทยนะ ป้าพี่น้องรถแห่พี่น้อง อืม อ่าพี่น้อง ป้ารถแห่ รถแห่พี่น้อง สลัดน้ำไปแล้วบ่ ป้าพี่น้องไปเลยพี่น้องสาวสิมวน
อุ้ยอุ้ยตายแล้ว ขี่ไปทางโจรมันมาเอง
พี่น้องคันพี่น้อง อืมพี่น้อง โพดโพดจ้า
ไม่เปิดเขาจะไปใส่
พี่น้องจ้ามาถึงขอลาไปคลิปด้วยพี่น้องฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์พบใหม่คลิปหน้าสบายดี ลองติดตามช่องผมด้วยพี่น้องเด้อ
ติดตามไปได้พี่น้องเจรัตรีฝั่งลาว
ไปเลยพี่น้องบ๊ายบาย
บาย